สามารถติดต่อเป็นสปอนเซอร์ได้ที่เพจนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเชียร์ตาในการดูนะครับผมโอเคนะฮะก็ผมนี้ก็จะมารีวิว mod เสกบ้านและตกแต่งนะครับผมเป็น mod ที่เสกบ้านแล้วก็ การตกแต่งนะฮะเป็น พลุอะไรประมาณนี้นะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเรามาดูเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะฮะ ก็เวลาเราลง mod เสร็จแล้วมันก็จะมีกระดูก2อันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ มาหยิบออกมา อันนี้คือ การแบบว่าเลือกนะฮะให้เรากดที่พื้น นะฮะมันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่ครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็น อะไรวะ เป็นบ้านนะครับผมนี่ เสกบ้านนะฮะอันแรกก็คือ สมมติว่าเราเลือกเมนูมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม เอาอันที่สองนะฮะผมอ่านไม่ออกนะมันคืออะไรนะครับผมแล้วก็เอากระดูกอันที่สองนะฮะแล้วก็มาแปะที่พื้นนะเหมือนกับเราก๊อปแล้ววางนะครับผม นี่นะครับผมหมวดแรกมันจะเป็นหมวดบ้านนะครับผม แล้วก็อันที่สองนะฮะ คือ ก็บ้านเหมือนกันนะครับผมการตกแต่งบ้านนะฮะนี่ เราดูอันที่สามเลยดีกว่านะอันที่สาม โอ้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 โหพีระมิด โอ้โอ้มันติดบั๊กติดบั๊กขึ้นไป นี่คือพีระมิดนะครับผมนี่เสกพีระมิดก็ได้นะฮะไม่โคตรแจ๋วแบบนี้ โอ้ออกไม่ได้ออกไม่ได้เอา ทุบออก <laughs> ครับผม เราไปดู อันต่อไปเลยดีกว่านะครับผมนี่ นะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่า ศิลปะมั้งผมไม่รู้นะเราไปดูเฟดดี้กันเลยดีกว่านะฮะเฟดดี้ นะฮะนี่ก็จะกลายเป็นหน้าเฟดดี้นะครับผมแล้วก็ มีอื่นๆอีกเยอะอยู่นะครับผมนี่ มีเฟดดี้แล้วก็ วันพีซและไอตัวนี้คืออะไรวะทอนไรคืออะไรวะ ตัวอะไรวะนะ <laughs> นะฮะ ก็เป็นแบบว่าศิลปะนี่ครับผม นะเรามาดูอันต่อไปเลยดีกว่านะครับผม ฟาร์มอันนี้คือเราสามารถเสกฟาร์มได้นะครับผมนี่ นะฟาร์ม โหแม่งโคตรแจ๋ว วางรัวๆละ โอ้ ดูแม่งต่อขึ้นมาอย่างนี้เลย นะฮะก็มาดูอันต่อไปนะครับผมฟาร์มเสร็จแล้วก็ไอ้นี่คืออะไร คืออะไรวะ อ๋อนี่ก็คือเป็นถนนนะเป็นการตกแต่งนั่นเองนะหมวดนี้ก็เป็นถนนมี ผู้น้ำก็มีนะผม แม่มอดนี้ เหมาะสำหรับกับ การแบบว่าไง ทำแมปนะครับผมมอดนี้ ผมดูนี้ อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะถือว่าเป็นการตกแต่งนะก็มาศึกษาเองนะครับผมนะ เรามาดูหมวดหมู่สุดท้ายนะฮะหมวดสุดท้าย mod หมวดสุดท้ายเป็นรถนะครับผมนี่ <laughs> รถแม่งโคตรอุบาท เดี๋ยวไปดู นี่ฮะดูรถอันนี้ต่อ อ๋อ นี่ก็เป็น10 ล้อนะครับผมเป็น Transformer หรือเปล่าเขาเรียกว่าตัวอะไรวะไอ้ อันเนี้ยรถคันเนี้ย ออติมัสนะครับ นะฮะก็สำหรับ mod วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะก็ไปโหลดเล่นกันได้นะผมใครที่สร้าง map ให้ขี้เกียจนะก็เอา mod นี้ไปช่วยได้นะครับผมก็ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนั่นเองนะบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเย่